สวัสดีค่ะ เมนู ที่จะมาทำให้ดูวันนี้ก็คือ ส้มตำข้าวโพดค่ะ เราใช้ ทำคล้ายส้มตำไทยนะคะ ใส่มะละกอไปส่วนหนึ่งแล้วก็ ปรุงเครื่องส้มตำให้หวานนำนะคะ ตำเครื่องต่างๆให้เข้ากัน และหลังจากนั้นเราก็ใช้ข้าวโพดที่เรานึ่งอะค่ะ นึ่งแล้วมาใส่ แล้วก็ ผสมให้เข้ากัน ให้เข้ากับ ส้มตำที่เราตำไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องตำมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวโพดจะเละ เพราะว่าข้าวโพดนี้เรานึ่งแล้ว ก็ ตำเบาๆค่ะ เข้าไปเข้ามาให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ ส้มตำไทยข้าวโพด จัดจานด้วยผักมะเขือเทศ ถั่วฝักยาวมะเขือเทศแล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งนี้เราเอาไปนึ่งแล้ว เป็นส้มตำไทย ใส่ข้าวโพด ใส่กุ้งค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
ความร่วมมือของเราต่อไปตราบเท่าที่ผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างรัฐบาลไทยและแอสตราเซเนกา จะบรรลุข้อตกลงทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามนี่จดหมายคุณอนุทินเลยนะ คุณดูสิ ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาผู้ติดเชื้อโควิดรายวันที่พุ่งสูงมาก เราต้องการวัคซีนจำนวนมากขึ้น เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ และเพื่อจะนำไปใช้รองรับการแพร่ระบาดในช่วงปลายปีระดับชาติ ซึ่งนายกรัฐมนตรีของเราได้มีความมุ่งมั่นเป็นอย่าง
ส้มตำไทยข้าวโพดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณอนุทินเขียนจดหมายถึงแอสตราเซเนกาว่าในเรื่องนี้